ทุกจังหวัดทั่วประเทศพร้อมใจกันน้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระพร และกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อปฏิบัติบูชา ถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้เปิดเผยว่า ในวันนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ต่างพร้อมใจกันจัดพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายพระพรและกิจกรรม สาธารณประโยชน์ เพื่อปฏิบัติบูชา ถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และความจงรักภักดี อาทิ จังหวัดลำปาง ที่บริเวณรอบสระเศรษฐีทะเลปุน ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง อำเภอเมืองลำปาง นายชัชวาล ชายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนางสุพรรณี ชายบุตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง เป็นประธานราช นำพุทธศาสนิกชน รวมตักบาตรพระภิกษุสามเณร หนึ่งพัน รูป ฉลองเมืองลำปางครบรอบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ปี ถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ ตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยสมาคมรวมใจไทยลำปาง เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ให้พระองค์ทรงหายจากอาการประชวร ซึ่งข้าวสารอาหารแห้งที่พระสงฆ์สามเณรได้รับบิณฑบาต ก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย และคณะสงฆ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทางด้านจังหวัดสมุทรสงคราม ที่พระอุโบสถ วัดอัมพวันเจติยาราม พระอารามหลวง อำเภออัมพวา พระภาวนาวิสุทธิโสพล เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายสมนึก พรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ต่อเนื่องกันตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม และข้าราชการฝ่ายตุลาการทหารตำรวจอัยการ หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ และประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างมากมาย มาที่จังหวัดสมุทรสาคร ที่วัดหลักสี่ราชสโมสร ตำบลยกระบัด อำเภอบ้านแพ้ว นายรณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญถวายภัตตาหาร เพื่อถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระประชวร และมีพระนามัยแข็งแรงโดยเร็ว และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระกรุณาธิคุณ โดยมีพระมงคลพัฒนาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าอาวาสวัดหลักสี่ราชสโมสร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด นายอำเภอบ้านแพ้ว หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง มาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่วัดวิมลนิวาส ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล และพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ จำนวน สิบห้า ตัว ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา เพื่อให้ทรงหายจากอาการประชวร และทรงมีพระนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน โดยมีพระครูวิมลบุญโกศล เจ้าวาดวัดวิมลนิวาส ประธานมูลนิธิวิมลบุญโกศล เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โอกาสนี้นายพิชัยยาตุระซอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ร่วมในพิธี ได้ทำการไถ่ชีวิตโคกระบือ จำนวน สิบห้า ตัว เป็นเพศผู้ หก ตัว เพศเมีย เก้า ตัว ส่งมอบให้กับกลุ่มเกษตรกรเชียงขวัญและผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ทวัดบุรี ซึ่งเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติถูกต้องตามระเบียบ ที่ความเหมาะสมและสามารถเลี้ยงดูโคกระบือ สมควรได้รับการช่วยเหลือจากโครงการ มากันที่จังหวัดเลย ที่บริเวณสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปด บ้านนาปอ ตำบลแสงพา อำเภอนาแห้ว พระครูศรีธีรพร รองเจ้าคณะจังหวัดเลย เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุล ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพุทธศาสนิกชน อุบาสก อุบาสิกา ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรคณะสงฆ์ธรรมจาริกธุดงค์จำนวนเจ็ดร้อยรูป นำโดยพระอาจารย์จรัญ อานังคโน ประธานโครงการธรรมจาริกธุดงค์ เพื่อถวายเป็นพระกุศล ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน มาต่อกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่วัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด นายอภินันท์เผือกพอง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางพิชานันท์เผือกพอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ในอำเภอชะอวด และประชาชน ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมพิธีบวชสามเณรลูกแก้วจำนวนเก้ารูป และไถ่ชีวิตสัตว์ สร้างกุศลใหญ่ทำบุญเริ่มต้น ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยโคสองตัว สุกรสามตัว เป็ดยี่สิบตัว พันป่าทับทิมสิบตัว เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายเป็นพระกุศล ถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากอาการพระประชวรโดยเร็ววัน มาต่อกันที่จังหวัดเพชรบุรีที่วัดนายาง หมู่ที่สามตำบลยางอำเภอชะอำ นายไพโรจน์จึงธนาเจริญ นายอำเภอชะอำ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา และปล่อยปลาเพื่อถวายพระพรชัยมงคล แต่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้หายจากพระอาการประชวร โดยมีพระครูพิพัฒน์วชิระปัญญาวุฒิ เจ้าคณะอำเภอชะอำเจ้าอาวาสวัดนายาง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจตระเวนชายแดน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน พระภิกษุสงฆ์ และประชาชนในพื้นที่อำเภอชะอำ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อย คน มาที่จังหวัดนครนายกที่วัดช้างอำเภอบ้านนา พระสิทธิวรนายก รองเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายบัญชาชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยนายอัมพลบุญประภากร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด นางสาวสุภมาศคุ้มศรีวงศ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัด นายวิชัยบุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัด พันเอกกิติบดี อินทสุรัตน์ ผู้แทนรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฝ่ายทหาร นายวีรยุทธ์บุญมา อัยการจังหวัดนครนายก หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด นางวจิราพรอมาตยกุล นายอำเภอบ้านนา และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมเจริญจิตภาวนา ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา โดยมีกิจกรรมปล่อยปลาเพื่อถวายพระพรชัยมงคล ในกิจกรรมดังกล่าวด้วย และมากันที่จังหวัดตาก ที่วัดมณีบรรพตวรวิหารอำเภอเมืองตากนายวีรพันธ์ดีอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ ถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็ว โดยมีพระประสิทธิศีลคุณ เจ้าคณะจังหวัดตากคณะสงฆ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตาก รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์ ศูนย์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตาก ข้าราชการประชาชนผู้เข้าร่วมพิธี ร่วมกันไถ่ชีวิตโคจำนวนเก้าตัว ให้แก่เกษตรกรชาวตำบลวังหมัน อำเภอสามเงาจังหวัดตาก ในโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ สำหรับนำไปเลี้ยงตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป หลังจากนั้นรอง